สวัสดีครับ ผมวันชนะอุณากูล ตัวแทนผู้บริหารจากบริษัท General Motors ประเทศไทยจำกัด วันนี้เรานำคุณมาชมศูนย์การผลิตรถยนต์เชฟโรเลตที่จังหวัดระยอง ที่นี่เป็นศูนย์การผลิตและส่งออกรถยนต์ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย จนเรียกได้ว่าเป็นศูนย์การผลิตรถยนต์ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย เรามีพร้อมทั้งผู้เชี่ยวชาญ เครื่องมือ การฝึกอบรม และกระบวนการจัดการที่ดีที่สุด และยังคงมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้คุณภาพสมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน เพื่อความพึงพอใจ และความมั่นใจสูงสุดของลูกค้ารถยนต์เชฟโรเลตให้สมกับที่เป็นผู้นำนวัตกรรมยานยนต์ของโลก ผมจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ที่เราภาคภูมิใจ Chevrolet Cruze รถจาก Chevrolet ที่ขายดีที่สุดในโลก มาดูกันว่า Chevrolet Cruze มีคุณภาพเหนือกว่ารถซีดานทั่วไปอย่างไรทำไมคน 2,600,000 คนทั่วโลกถึงมั่นใจกับรถคันนี้
กว่าจะเป็น Chevrolet Cruze ทีมวิศวกรของเราทุ่มเทใส่ใจทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่โครงสร้างเหล็กกล้าที่แข็งแรง และทนต่อแรงอัดสูง การออกแบบที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจากคอมพิวเตอร์ในการประมวลผล ตลอดจนช่วงล่างแบบยูโรไลน์ที่ให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนเป็นเยี่ยม รวมไปถึงกระบวนการประกอบรถให้มีช่องว่างน้อยที่สุด พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนมั่นใจในสมรรถนะได้มากที่สุด การันตีได้จากกว่า 40 รางวัลทั่วโลก รวมทั้งในประเทศไทยได้รับรางวัล Car of the Year และรางวัลยานยนต์ที่มีการออกแบบยอดเยี่ยมประจำปี 2554 Chevrolet Cruze ผ่านการทดสอบสมรรถนะมากว่า 6 ล้านกิโลเมตร ทุกพื้นที่ทั่วโลก ทั้งบนถนนในสภาพอากาศร้อนชื้นของเมืองไทย ในทะเลทรายซาฮาราที่ร้อนจัด หรือแม้กระทั่งเทือกเขาแอลป์ที่สูงชัน และหนาวเย็นจนถึงจุดเยือกแข็ง ทั้งหมดคือบททดสอบที่เหนือกว่าซีดานธรรมดาทั่วไป มากไปกว่านั้น Chevrolet Cruze ยังได้รับมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด 5 Star NCAP ในทุกประเทศที่ทดสอบ ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยเดียวกับรถยุโรประดับพรีเมียม ทุกชิ้นส่วนของ Chevrolet Cruze ผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดจาก General Motors ทุกขั้นตอนเราใช้มาตรฐานเดียวกันในทุกภูมิภาคที่ผลิต ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สุดยอดยนตกรรมจาก Chevrolet ที่มีมาตรฐานระดับโลก
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรถที่ได้รับความมั่นใจจากคนกว่า 2,600,000 คนทั่วโลก วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะให้คุณได้สัมผัส Chevrolet Cruze หนึ่งในรถที่เราภูมิใจมากที่สุด
Chevrolet, find new roads.